นายพินต้า PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ 13357 อยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร มาอ่านด้วยกันได้ในนายพินต้า PODCAST สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ นายพินต้า PODCAST รายการที่ชวนทุกคนอ่านหนังสือไปด้วยกันนะฮะวันนี้ตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหมฮะผมตื่นเต้นมากพูดเล่นนะก็วันนี้นะครับเป็นหนังสือหุ้นอีกแล้วนะฮะก็หลายคนก็พอจะจับทางได้แล้วแหละว่าวันอังคารจะเป็นเรื่องหุ้นนะฮะแต่เดี๋ยวพอทุกคนจับทางได้ผมจะเปลี่ยนนะฮะผมไม่ชอบให้ใครจับทางได้รู้สึกว่าเหงา ปัญญาอ่อนเนอะนะครับก็วันอังคารแบบนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาอ่านหนังสืออีกเล่มนึงที่ก็ดีมากหลายคนบอกว่าเฮ้ยหยุดป้ายยาได้แล้วนี่ดีมากมาทุกสัปดาห์แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเล่มที่37ซึ่ง เนาะมันเอามารีวิวมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างแหละนะส่วนใหญ่ก็ชอบนั่นแหละก็เลยมารีวิวนะครับซึ่ง หนังสือหุ้นนี่ได้เจอเป็นอีกเป็น10 เล่มครับอยู่กันยาวๆอยู่กันนานๆจนปีหน้าก็ยังมีมารีวิวอีกเพราะหนังสือหุ้นดีๆมีเยอะมากที่ผมชอบนะครับ วันนี้นะฮะชื่อหนังสือที่ผมอยากจะชวนทุกคนอ่านมีชื่อว่าหุ้นดีต้องมีปราการนะครับชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Why Moat Matter นะครับเขียนโดยคุณ Heather Bilen นะครับแล้วก็คุณ Elizabeth Collins นะครับผู้แปลคือคุณปัณวิทย์นันทโชคเนตินันนะครับโดยสำนักพิมพ์ Capital นะฮะถ้าจำไม่ผิดCapital Publishing ถูกด้วยนะครับ ชื่อเรื่องต้นฉบับก็คือ Why Moat Matter นะฮะ The Morning Star Approach to Stock Investing นะครับ เรื่องนี้นี่ ชอบมากนะบอกเลยเล่มนี้ชอบมากหลายคนบอกเนี่ยมึงชอบทุกเล่มเลยนะมึงชอบทุกเล่มเลยแล้วกูตามอ่านไม่ถูกเลย ถ้ามีหลุดผมอาจจะมีคำว่ากูมึงอะไรเงี้ยเนอะถ้ามันเป็นแบบบทสนทนาบางทีมันก็ได้อารมณ์กว่าใช่ไหมนะครับหรือว่าคำว่าเชี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ของผมตอนที่มันอ่านจริงๆอ่ะนะครับผมก็พยายามจะไม่ได้หยาบคายมากนะแต่แบบว่าคำบางคำมันก็ แบบเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจอารมณ์ผมนะครับก็ กลับมาว่าเนี่ยแบบ ก็บอกก็ชอบไปหมดอ่ะจะตามอ่านได้ยังไงนะครับก็ ลองฟังเนื้อหาด้วยแล้วกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยตัว Why Moat Matter เนี่ยอ่านยากเหมือนกันนะต้องยอมรับว่ายากระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ยากด้วยเนื้อหานะมันยากด้วยการจัดเรียงอ่ะผมว่าตัวหนังสือมันแน่นไปหน่อยนะครับแล้วเล่มมันก็หนา368หน้าแล้วมันก็ตัวแน่นๆเนาะนะครับแล้วก็มี ตัวอย่างที่เป็นภาษาแบบตัวอย่างหุ้นต่างประเทศที่เราอาจจะไม่ถนัดแต่ด้วยเนื้อของมันเนี่ยผมว่าโคตรดีนะครับโคตรดีจริงๆนะฮะ Why Moat Matter เนี่ยเป็นเรื่องราวของ Morning Star นะครับ The Morning Star เนี่ยเขาก็ไปทำงานวิจัยมาว่าหุ้นแบบไหนเนี่ยที่จะมีความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวใช่ไหมครับ คือตัวของ Warren Buffett เองเนี่ยเขาจะชอบพูดว่าหุ้นดีต้องมีคูซื้อหุ้นต้องมี moat อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมี durable competitive advantage นะครับ ซึ่งตัวของ The Morning Star เนี่ยก็ไปทำงานวิจัยเพื่อหา DNA ของการเป็นหุ้นที่มีปราการ หุ้นที่มันดี หุ้นที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนเนี่ยหรือ durable competitive advantage เนี่ยขึ้นมานะครับเขาก็นิยามมานะครับเขาก็นิยามมาว่าเอ้ยไอ้แล้วไอ้ durable competitive advantage คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่า competitive advantage ก่อนหรือความสามารถในการแข่งขันนะครับ ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยในของ The Morning Star เนี่ยเขาก็นิยามว่า ความสามารถในการแข่งขันก็คือความสามารถที่บริษัทเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนจากเงินลงทุนได้มากกว่าเงินที่ลงทุนไปนะครับ โดยเขาจะเปรียบเทียบตัวแปร 2 ตัวนะครับ ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยเขาให้ ROIC นะครับ หรือว่า Return on Invest Capital นะครับ อันนี้คือผลตอบแทนนะครับ ส่วนเงินลงทุนเนี่ยเขาจะใช้ WACC นะครับ Weighted Average Cost of Capital นะครับ ซึ่งบริษัทไหนที่ ROIC สูงกว่า WACC เนี่ย ก็แปลว่าเป็นบริษัทที่มี competitive advantage หรือว่ามีความสามารถในการแข่งขัน แต่ถ้าบริษัทไหนมี ROIC สูงกว่า WACC ยาวนานต่อเนื่องเกิน 20 ปีครับ เขาจะเรียกว่าหุ้นแบบนี้หรือบริษัทนี้มี DCA หรือว่ามี Durable Competitive Advantage นั่นเองนะครับ วงเล็บ DCA นี้ไม่ใช่ Dollar Cost Average ที่ซื้อถัวเฉลี่ยนะครับนะครับ DCA เหมือนกันแต่คนละความหมายนะครับ โดย The Morning Star เนี่ยครับเขาก็จะจัดรายการมาให้ว่า เฮ้ย ตัวของธุรกิจที่มี moat เนี่ยหรือว่าไอ้มี durable competitive advantage เนี่ยนะครับจะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง หรือว่าพอจะมีอะไรที่เป็นจุดบอกได้ไหมว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือ moat หรือว่าตัวปราการของ ธุรกิจที่จะช่วยสร้างผลตอบแทนให้เขาได้นั่นเองนะครับ ก็แบ่งแยกออกมาได้ 5 อย่างด้วยกันนะครับ 5 อย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดไปช้าๆทีละอย่างนะครับ ก็จะมี ไม่ช้านะก็เร็วนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ intangible asset นะครับ หรือว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตน เช่นแบรนด์ของบริษัท เช่น know how ความรู้ของบริษัท หรือว่าพวกสิทธิบัตรใบอนุญาตต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ที่จะเป็นจุดที่ทำให้บริษัทนี้มีความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืน นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น Starbucks อย่างเงี้ยนะครับที่เรากินกาแฟกันนะสมมติมีคนมาขายแก้วใบหนึ่งให้เราราคา100บาทเราอาจจะไม่ซื้อแต่ถ้าเป็นแก้วปั๊มตา Starbucks 100บาทเราอาจจะซื้อเนาะแบบนี้แปลว่าแบรนด์มันมีมูลค่าในตัวเองเนาะเพราะว่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าให้สินค้าและบริการได้จริงๆนะครับอันนี้คือเรื่องของ intangible asset หลักๆก็จะมีเรื่องของแบรนด์นะครับเรื่องของ know how ความรู้นะครับแล้วก็เรื่องของใบอนุญาตสิทธิบัตรสิทธิ์ต่างๆนะครับ อันที่2คือ cost advantage นะครับหรือความได้เปรียบเชิงต้นทุนนะฮะเช่นบางบริษัทอาจจะได้รับต้นทุนสินค้าบางอย่างถูกกว่าปกติ นะครับอย่างเช่น AOT อย่างเงี้ยนะครับเช่าที่จากกรมราชพัสดุซึ่งก็ได้ราคาเป็นรัฐวิสาหกิจนะถ้ามีเอกชนมาแข่งขันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับหรือว่า cost advantage บางอย่างเช่นบางบริษัทอย่างเงี้ยนะครับ มีอัตราการผลิตสูงๆนะครับก็เกิด economy of scale หรือการประหยัดจากขนาดก็ต้นทุนเฉลี่ยต่อขวดหรือต่อชิ้นที่ผลิตเนี่ยก็ถูกกว่าเจ้าเล็กๆแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการได้เปรียบเชิงต้นทุนนะฮะ อันที่3คือ switching cost นะครับหรือต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายเนาะเขาบอกว่าแบบ ธุรกิจไหนที่ถ้าผู้บริโภคเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยแล้วมีต้นทุนมากๆเนี่ยแบบนั้นเนี่ยก็ ไม่ดีนะครับ มากๆแบบนั้นก็จะดีต่อธุรกิจนั้นแต่ไม่ดีกับธุรกิจอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก เครื่องมือผ่าตัดเครื่องมือแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีตัว ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการ เรียนหมายถึงว่าเหมือนคล้ายๆกับที่ คล้ายๆกับที่ คอมพิวเตอร์ต้องมี Windows ใช่ไหมครับเครื่องมือผ่าตัดก็จะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองซึ่งซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยหมอหรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้จนชินมือจนถนัดจนมั่นใจว่าเขาจะผ่าตัดได้แม่นยำนะครับ ถ้ามีบริษัทซอฟต์แวร์ใหม่มาแข่งขันอะ ถามว่าทำได้ไหมก็ได้อะแต่หมอที่จะต้อง switching cost ไปเรียนใหม่เข้าใจใหม่เริ่มต้นหัดทักษะใหม่อะเขาก็อาจจะไม่ comfort หรือเขาก็อาจจะไม่รู้สึกดีที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็น switching cost ที่แพงมากเป็นต้นนะฮะ ต่อไปขนาดมีประสิทธิภาพนะครับหรือ efficient scale นะครับก็คือขนาดประสิทธิภาพก็คือหมายถึงว่าตัวของธุรกิจเนี่ยมันไปอยู่ในพื้นที่หรือทำเลที่เขา เหมาะที่จะมีธุรกิจเพียง1เจ้าหรือ2เจ้าคือมีเยอะกว่านี้ไม่ได้มันจะแข่งกันจนไม่เหลือกำไรคือคนที่เข้ามาใหม่ก็จะไม่อยากเข้าเพราะว่ารู้ว่าเข้ามาสุดท้ายก็แข่งกันจนเละเทะนะครับยกตัวอย่างเช่นท่อส่งน้ำมันนะท่อส่งน้ำมันต่างๆอย่างเงี้ยนะครับที่ พื้นที่หนึ่งก็อาจจะมีท่อส่งน้ำมันแค่เจ้าเดียวอ่ะจะมีหลายเจ้าทำไมใช่ไหมครับเพราะว่า แหมมันก็ supply demand มันก็มีอยู่เท่านี้นะครับมาแย่งกันมันก็อาจจะทำให้ตัวกำไรลดลงไปอีกเนอะคนที่เข้ามาใหม่ก็ขาดทุนคนเก่าก็ขาดทุนก็ไม่มีอะไรดีนะครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยมัน fitting ไว้ด้วยขนาดด้วยการที่ demand ของผู้บริโภคเนี่ยมันขยายขนาดไม่ได้แล้วมันก็อยู่ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้เติบโตเท่าไหร่หรอกยกตัวอย่างที่ผมชอบยกบ่อยๆในตลาดทุนไทยก็จะเป็นตัวของ SGF นะครับ SPF นะครับหรือว่าสนามบินสมุยอย่างเงี้ยที่ สมุยก็ไม่น่ามี2สนามบินไหม <laughs> เข้าใจไหมขนาดกรุงเทพยังมีแค่2สนามบินเลยคือถ้าไปอยู่สมุยก็คงมีสนามบินเดียวใครจะไปสร้างอีกสนามบินนึงถูกไหมเพราะว่ามันก็คงจะขาดทุนกันเละเทะทั้ง2เจ้าก็คงไม่มีใครเขาอยากจะเข้าไปแข่งขันนะครับแบบนี้ก็เรียกว่า efficient scale สุดท้ายนะครับก็คือ network effect หรือพลังของเครือข่ายก็คือ การที่มีผู้ใช้บริการมากขึ้นน่ะมันก็จะส่งเสริมให้มีผู้ใช้บริการมากขึ้นสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวธุรกิจเองนะครับหมายถึงว่าธุรกิจยิ่งใหญ่ยิ่งดียกตัวอย่างเช่น Facebook อันนี้ชัดมาก คือวันนี้สมมติมีโซเชียลมีเดียใหม่เปิดขึ้นมาแล้วเราจะเล่น เราก็อาจจะไม่เล่นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ก็เพื่อนเราไม่เล่นอ่ะ เพื่อนเราไม่เล่นแล้วไปเล่นกับใครเนี่ยไปเล่นกับอากาศหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรให้เล่นถูกไหมดังนั้นพวก โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยแสดงเห็นชัดสำคัญของ Network Effect มากครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook นะครับ TikTok เนี่ยเพิ่งมาใหม่นะครับเราจะเห็นว่า Instagram เนี่ยผู้ชนะมีไม่กี่คนครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือคนที่จะเล่นเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงดังนั้นเนี่ยการที่โซเชียลมีเดียเล็กๆจะอยู่รอดเนี่ยคือมันต้องมีคนเล่นด้วยสมมติผมเล่นแต่เพื่อนผมไม่เล่นอ่ะผมก็ไม่อยากเล่นผมไม่รู้จะไปคุยกับใครถูกไหมยกเว้นเราเป็นแอคหลุม <laughs> เราไปตามเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ได้ต้องการคุยกับมนุษย์ที่เป็นคนรอบตัวเราเราอยากไปสนใจเรื่องอื่นแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเอาไปความเป็นโซเชียลมีเดียใช่แบบสังคมออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ Network Effect ก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคุณจะชนะ Facebook ได้คือคุณต้อง migrate คนที่เล่น Facebook ไปเล่นที่อื่นอ่ะมันต้องเป็นเหตุผลสำคัญมากที่ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ นะครับดังนั้นก็ยากนะครับที่จะชนะ Network Effect เหล่านี้ได้ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะรวบรวมมาประมาณนี้นะครับก็จะบอกเหตุผลนู่นนี่นั่นแล้วก็ยกตัวอย่างอธิบาย อ่านแล้วก็บางทีก็ง่วง <laughs> บางทีก็สนุกคือหนังสือมันหนานะครับแล้วตัวหนังสือมันก็เล็กจุ๊บจิ๊บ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 แต่ถามว่าเฮ้ยมันดีไหมดีเนื้อหาดีนะครับแล้วผมก็อ่าน 2-3 วันก็จบแล้วเพราะเป็นเล่มนึงอีกเล่มนึงถือว่ามันมากนะผมก็ชอบมากนะครับก็แนะนำว่า นะครับลองอ่านดูนะครับลองหาดูซึ่งเขาก็จะมีพูดถึง ธุรกิจต่างๆด้วยนะครับนอกจากเขาจะสอนไปแล้วว่าไอ้5แบบเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะพูดถึงแต่ละอุตสาหกรรมด้วยว่าเอ้ยแบบนั้นมันมีความสามารถในการแข่งขันที่ยั่งยืนไหมนะครับมันมากหรือน้อยอย่างไรนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้เล่มนี้ดีอ่ะ เหมือนเขาเพิ่งกลับมารีปรินท์ด้วยมั้งนะครับเหมือนหมดไปพักนึงแล้วก็กลับมาขายใหม่ก็ใครสนใจก็ลองดูนะเป็นเล่มที่ผมชอบเป็นเล่มที่ผมชอบเป็นเล่มที่ผมชอบ ที่รีวิวมาก็ชอบทุกเล่มเลยนะ <laughs> อ่านทันนะสมมติถ้าคุณอ่านหุ้นอย่างเดียววันนุ้ยอาทิตย์นึงอ่านเล่มนึงจบสบายๆอยู่แล้วมีทั้งเวลาทั้ง7วัน3วันก็ต้องจบแล้วหนังสือเล่มเนี้ยนะครับก็ใครชอบก็ลองหาซื้อตามได้นะครับก็แนะนำว่าเล่มนี้ดีเล่มนี้ดีสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับนายพินต้าในช่อง YouTube เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ ครั้งหน้าผมจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสืออะไร อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ในนายพินต้าPODCAST